ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่อู่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับหลังจากที่ไทยทีวี4ช่อง 3 ได้ทำสกู๊ปการประหยัดพลังงานโดยใช้ เชื้อเพลิงจากพลังงานแสงอาทิตย์แล้วเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยหรือว่า มีการแพร่กระจายกันไปมากทีเดียวจนเป็นที่สนใจของประชาชนทั่วไปจากทั่วประเทศหลายๆคนก็มาเริ่มที่จะมาดูงานมาศึกษาหาความรู้ ซึ่งทางคุณธงชัยเจริญสุขเจ้าของอู่ก็ยินดีครับที่จะแบ่งปันความรู้หรือว่าองค์ความรู้ที่ได้ศึกษาเรียนรู้มาเป็นการส่วนตัวเนี่ยให้กับทุกท่านที่มีความสนใจวันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ทางท่านผู้มีเกียรติเดินทางมาจากสุพรรณบุรีหลายท่านเลยนะฮะเป็นท่านผู้บริหารโรงเรียนเก่าๆเป็นครูอาจารย์นะฮะทำธุรกิจหลายท่านมาบางท่านอย่างท่านนี้ก็มาจากกรุงเทพนะฮะมาจากกรุงเทพมาที่ตาคลีมาดูวันนี้มาดูในเรื่องของ การ ใช้ระบบ พลังงานแสงอาทิตย์ กับการผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าคุณธงชัยจะเป็นคนบรรยายให้ดูเลยนะครับว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์ที่จะออกไปส่งให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยของคุณธงชัยทำอย่างไรแล้วใช้กับอะไรได้บ้างคุณธงชัยจะไปที่ไหนก่อนฮะ
ครับก็ก่อนอื่นเราไปดูแบตเตอรี่ก่อนครับ
แบตเตอรี่คือต้นเลยนะฮะต้นคือแหล่งที่เก็บ
ต้นเหตุเลยครับ ครับ
เชื้อเพลิงเชื้อไฟพลังงานนี่นะฮะมีอยู่แล้วนะฮะโอเคครับไปดูครับเชิญทุกท่านเลยครับ
ครับผม ครับ ครับเชิญเลยครับ
และนี่อีกท่านหนึ่งฮะคือคุณเปรี้ยวแพทย์รักนะฮะซึ่งเป็นคหบดีอยู่ตาคลีบ้านเราแล้วก็เป็นเพื่อนกับคุณธงชัยนะฮะแล้วก็มาได้มาศึกษาจนมีความรู้ที่จะสามารถช่วย ขยายองค์ความรู้ไปให้ท่านที่สนใจมาดูงานกันนะฮะเดี๋ยวจะคุณธงชัยเริ่มเลยฮะว่า ทั้งหมดนี้ผมเห็นแล้วว่ามีแบตเตอรี่วางอยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะตรงนี้เป็นยังไงอธิบายมาเลยฮะ
ครับ พื้นฐานของโซล่าเซลล์เนี่ยอันนี้คือเราใช้ผลิตกระแส220 โวลต์เนี่ยอันดับแรกเนี่ยเราต้องเตรียมแบตเตอรี่ก่อน20 ลูก 18 ถึง 20 ลูก การเตรียมแบตเตอรี่เนี่ยเราจะเอาแบตเตอรี่ที่ว่ารถยนต์ใช้แล้วสตาร์ทไม่ได้ แล้วก็มาวัดกระแส ว่า แต่ละลูกเนี่ยลูกไหนมากน้อย แล้วต้องมาปรับน้ำกรดก่อน เราปรับน้ำกรดให้มันได้125หลังจากปรับน้ำกรดเสร็จร้อยเราก็มาชาร์จไฟอ่อนๆโดยที่ไม่ต้องล้างนะครับชาร์จไฟอ่อนๆไว้ก่อน พอชาร์จไฟอ่อนเสร็จเรียบร้อย เราก็ต้องมาวัด ว่าแบตลูกไหน ดีหรือไม่ดีแล้ว ถ้ามันไม่ดีเนี่ยมันจะดึงลูกดีไปหมด ส่วนการวิธีการวัด โวลต์หรือวัดอะไรต่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทางคุณเปรี้ยวเนี่ย วิทยากรเนี่ยเขาจะอธิบายฟังว่า วิธีวัดยังไง แล้วก็ต่ออนุกรมยังไงให้มันได้ 240 260เงี้ยแต่เรามาใช้จริงๆใช้แค่220ก็คืออันดับแรก เราต้องเตรียมแบตเตอรี่ก่อน นะครับเดี๋ยวคุณเปรี้ยวเชิญบอกวิธีการวัดให้
ก็วิธีการวัดนะครับ เอามิเตอร์ออกมาแล้วก็เปิดนะฮะแล้วก็ เอาสายแดงเนี่ยจี้ไปที่ขั้วบวกนะฮะแล้วก็สาย ดำนี่จี้ไปที่ขั้วลบ แล้วไฟที่มันจะมีอยู่เท่าไหร่เนี่ยอยู่ในหม้อเนี่ยนะครับมันก็จะปรากฏขึ้นมานะฮะในแสดงในที่แสดง
มีหน่วยเป็นอะไรฮะ
มีหน่วยเป็นโวลต์ครับอันนี้
เป็นโวลต์อันนี้คือ 13.53 โวลต์ใช่ไหมครับ
13.53 โวลต์ครับ
ครับ
ครับแล้วทีนี้ในเรื่องของกระแส ในเรื่องของกระแสถ้าพูดถึงว่าเราจะวัดกระแสเราก็คีบไปที่ ขั้วบวกนะฮะ
ที่ไปที่สายนี้เลยใช่ไหมฮะ
สายขั้วบวกเลยครับ
สายขั้วบวกอ๋อมันจะบอกมาเลยเหรอฮะ
สายขั้วบวก มันจะบอกมาว่า
อ๋อนี่เป็นเครื่องมือวัดเฉพาะใช่ไหมฮะ
เครื่องมือวัดเฉพาะครับมันเป็นโวลต์มิเตอร์ครับ
อ๋อครับครับ ครับ
ครับ
อืม
ก็ ทั้งหมดนี้ในการต่อก็คือถ้าเราจะต่อ20 ลูกเนี่ยนะฮะแบตเตอรี่20 ลูกเนี่ยก็ มีขั้วบวก เอาไปต่อขั้วลบ แล้วจาก ขั้วลบก็เอาไปต่อขั้วบวกนะฮะ
อืม
ต่อกันไปเรื่อยๆ20 ลูกแล้วจะเหลือสุดท้ายจะเหลือบวกกับลบ
อืมครับ
แล้วก็เอามิเตอร์เนี่ย โอห์มมิเตอร์เนี่ยนะฮะ
ครับ
วัดมันจะได้240 โวลต์ถ้าแบตเตอรี่มีเต็ม
ครับ
ถ้
ถ้าแบตเตอรี่เต็มจะได้240โวลต์ครับ
าแบตเตอรี่ไม่เต็มมันก็จะลด
ลดลงมา
ลงมาตามลำดับ
ครับ
นะ
ถ้างั้นลองวัดให้ท่านผู้ดูงานดูเลยฮะวัดเลยครับว่าได้เท่าไหร่ตอนนี้จะได้รู้เลยว่าเต็มหรือไม่เต็มนะแล้วอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
หัวท้ายอยู่นี่
อยู่ด้านไหนฮะ
หัวท้ายอยู่ด้าน
นะฮะตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ของ ทีมงานของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะฮะจะทำการวัดกระแสไฟนะครับว่าจะได้ แรงดันเท่าไหร่ฮะ ได้กี่โวลต์บอกเครื่องวัดเป็นเครื่องวัดที่มาตรฐานโดยเฉพาะทางเลยนะฮะจี้ขั้วบวกกับขั้วลบ ซึ่งเป็นขั้วสุดท้ายใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้ได้เท่าไหร่ฮะคุณธงชัย
252โวลต์
252เกินด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
เกินด้วยแต่
เพราะแสงโซล่าเซลล์
ช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนี่แสงจัดทำให้กระแสไฟลงมาเยอะใช่ไหมฮะ
ครับผม
ตอนนี้ก็คือว่าการใช้งานก็ยังมีการไปใช้งานเรื่อยๆดึงไป
ครับ
ถ้าพอเย็นมันจะลดลงหรือเปล่าฮะ
จะลดลงไปตามส่วน
เย็นจะลงไปตามส่วนนะครับนี่คือจุดสุดท้ายนะครับที่วัดให้ดูครับทั้งหมดนี้นะคุณผู้ชมนี่คือแบตเตอรี่ที่ทางอู่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเนี่ยได้ต่อลงมาต่อเชื่อมกับแผงโซล่าเซลล์ก็คือซึ่งอยู่บนหลังคานี้ใช่ไหมฮะมีจำนวนกี่แผงครับ
ทั้งหมด36แผงครับ
36 แผงแผงหนึ่งกว้างประมาณฟุตกว่าๆหรือเปล่าฮะ
ครับแผงหนึ่ง20 วัตต์
แผงละ20 วัตต์
20 วัตต์1 แอมป์
1 แอมป์36 แผงรวมมาอยู่นี่เลยนะไฟทั้งหมดที่วางอยู่นี้นะครับซึ่งตรงนี้น่าจะใช้กระแสใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้เยอะเลยนะฮะ
เยอะครับ
จากนี้ไปจะพาไปดูอะไรต่อ
ก็ หลังจากเราเตรียมนี้เสร็จเรียบร้อย แล้วเราได้โวลต์200 กว่าโวลต์แล้ว
ครับ
เราก็เตรียมแผงโซล่าเซลล์36 แผงต่อลงมา
ฮะ
แล้วเราจะไปใช้กับพวกหินเจียสว่านแสงสว่าง 220 ครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วคราวนี้ คุณธงชัยจะพาไปดูเครื่องใช้ไฟฟ้าว่าต่อจากเนี้ยใช้อะไรได้บ้าง
ครับผม ครับผมครับ
ก็เชิญเลยครับผม
ขอเป็นดาราด้วย
ซาเล้งที่ประกอบมาเฉพาะกิจสำหรับการขาย เป็นผลไม้ดองผลไม้ทั่วไปนะครับตอนนี้เขาใช้พลังงาน จากแสงอาทิตย์ครับมาดูที่ว่ามันเป็นยังไงฮะนี่คือท่านเจ้าของรถนะชื่ออะไรครับคุณพี่
สมเกียรติครับ
ติดอะไรไปยังไงเล่าให้ฟังเลย
ก็ทางร้านเขาติดให้ลองใช้ดูก่อนว่าดีไหมก็ถ้าเปิดเพลงทั้งวันเนี่ยถ้าขนาดเนี้ยได้ครับเปิดได้
ใช้อะไรบ้างเครื่อง
ก็มีแบต
โซลาร์เซลล์มีแบต
อย่างเดียวครับแล้วทั้ง
ไว้ทำอะไรเปิดเพลง
เปิดเพลงครับ
อ๋อเปิดเครื่องเสียงเลย
เปิดเครื่องเสียงฟัง
มาดูเครื่องเสียงฮะคุณผู้ชม อันนี้คือเครื่องเสียงที่ ติดตั้งในรถยนต์นะฮะ นี่นะฮะ เปิดให้ดังๆเลยนะฮะ อันนี้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์มี speaker ลำโพงมีตัว วัตต์ขยายด้วยนะฮะเนี่ยเต็ม full screen เลยนะครับเนี่ยนะฮะ แล้วก็มาดูที่นี่ครับนี่คือแบตเตอรี่ที่ใช้ในการเก็บของเขานะฮะที่นี่ครับคุณผู้ชมที่ใช้ในการเก็บไฟฟ้า แล้วตรงแผงอากาศอยู่ไหนฮะแผงพลังแสงอาทิตย์อ้าวนี่อยู่ข้างบนเลยฮะ อยู่ข้างบนนี่ครับเป็นแผงเล็กๆประมาณฟุตกว่าๆครับที่ติดอยู่บนหลังคานี้นะฮะก่อนที่รับมาก็ผ่าน ตัวแปลงไฟนะฮะตัวแปลงไฟอยู่ไหน อ๋อเข้ามานี่เลย นะเข้ามาตรงมาอยู่ที่แบตเตอรี่เลย ก็จะมีการ เก็บกระแสไฟไว้แบตเตอรี่เพื่อเอามาใช้เปิดเครื่องเสียงนี้นะฮะแล้วติดมานานหรือยังฮะ
ก็เกือบปีแล้วครับ
ปีแล้วฮะเสียยัง
ยังไม่เสียก็ใช้ได้ทุกวันเลยครับ
ได้ทุกวันเลย
ครับ
โอ้นะฮะ
ถ้ามีแสงแดดเยอะๆใช้ได้สบายเลย
เพราะปกติก็ขีดตากแดดไว้ขายของทุกวัน
ตากแดดครับ
อ๋อใช้ได้ทั้งวันหรือเปล่าครับอันนี้
ทั้งวันเนี่ยถ้าเปิดขนาดนี้นะได้ทั้งวันถ้าเร่งมากไม่ได้
จะมีกระแสไฟเข้ามาในนี้ตลอดเลยครับนี่คือนวัตกรรมหนึ่งฮะของอู่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับครับซึ่งเมื่อก่อนนะท่านเจ้าของรถคันนี้นะฮะบอกว่าใช้แบตเตอรี่นี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วกับเครื่องเสียงที่มาเปิดนี่นะฮะตอนหลังเนี่ยพอมาติด แผงพลังงานแสงอาทิตย์ที่คุณธงชัยอู่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเนี่ยก็คือว่าไม่ต้องชาร์จแล้วนะครับก็คือใช้ในระหว่างที่ขับรถไปทำมาหากินก็กระแสไฟฟ้าเข้ามาแล้วก็เข้ามาบรรจุนี่เลยไม่ต้องไปชาร์จไฟนะครับถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแล้วก็ลงทุนแบบถูกสุดๆแล้วก็คุ้มค่าด้วยครับ ครับ นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ สายไฟจากแบตเตอรี่นะฮะใช่ไหมคุณเปรี้ยวฮะจะมาถึงจุดนี้จุดนี้ทำหน้าที่อะไรฮะ
จุดนี้ก็ทำหน้าที่ เราก็เอาเข้ามาต่อคัทเอาท์นะฮะคัทเอาท์ ตัว ที่จะเข้าในส่วนของไอแอมมิเตอร์กับโวลต์มิเตอร์
อืม
กับเพื่อที่จะดูว่า ไอ ไฟเนี่ยชาร์จเท่าไหร่
ครับ
ในขณะนี้
ฮะ
แล้วก็โวลต์นี้ก็คือในหม้อแบตเตอรี่ของเราเนี่ย
ครับ
ในขณะนี้เรามีไฟอยู่เท่าไหร่
อืม
ครับและตัวคัทเอาท์นี้ก็เป็นตัวตัดไฟถ้าเกิดว่ามีปัญหา
ครับ ฮะ
อะไรก็มันจะมี
อืม
ฟิวส์ตัด
ครับ
ครับ
เราจากต่อจากแผงวงจรนี้ก็คือเป็นปลั๊กไฟทั่วๆไป
เป็นปลั๊กไฟ
จะเอาอะไรมาใช้ก็มาเสียบจากนี้ได้เลยนะฮะ
ครับ
แล้วคุณเปรี้ยวจะลองอะไรให้ดูก่อนเลยฮะ ท่านผู้มีเกียรติที่มาดูงานเชิญเลยฮะเชิญมาให้ดูกันชัดๆเลยครับเอาอย่างแรกเลยฮะ อย่างแรกคือ ให้เสียบเองเลยนะฮะ
นี่นะ
นะฮะเครื่องแรกคือ ติดนะฮะ ติด สว่านนี่ใช้แรงดันไฟฟ้า สูงเลยนะฮะก็ใช้ได้ครับต่อไปครับอุปกรณ์นี้เครื่องเจียครับเครื่องเจีย เปิดฮะ ใช้ได้นะฮะคุณผู้ชม ใช้ได้นี่คือกระแสไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าโซล่าเซลล์นะครับ
ช่วงนี้ไฟอยู่ที่250
มีมาตรวัดนะฮะ
โวลต์
ครับโดยประมาณนะฮะมีมาตรวัดบอกเลยนะฮะ
ขณะนี้โดยประมาณ
ชาร์จเข้ามาแอมป์
ส่วนกระแสก็อยู่ที่ประมาณ 0.7 แอมป์กว่าๆนะฮะ
แอมป์กว่าครับ
1กว่าๆนะฮะ1แอมป์กว่าๆนะครับมีท่านที่มาดูงานสงสัยอะไรตรงไหนฮะเชิญไหมครับท่านนะฮะ
คือกระแสไฟที่ชาร์จจาก โซลาร์เซลล์นะ
ครับ
ลงมาที่แบตเตอรี่เนี่ย เวลามันจะเกินไหมฮะเกินแล้วมันตัดเองหรือไม่ อย่างนี้
เกิดแล้วตัดเองหรือไม่ฮะ
คืออย่างนี้นะฮะ ถ้า เราจะมีตัวคุมก็ได้หรือไม่มีก็ได้ถ้าไม่มีตัวคุมไม่มีตัวตัด เราก็คำนวณกระแสเนี่ยให้แอมป์กว่าๆไม่เกิน2แอมป์ เพื่อมาสมมุติว่ามันขึ้นมา260เนี่ยเพราะเราเปิดใช้เนี่ยจริงๆมันเหลือไม่ถึง220แล้วมันอาจจะ220จะพอดี แต่ถ้าไม่ใช้เนี่ยอาจจะขึ้นมา260แต่ถามว่ามันมี การเสียหายการโหลดกับอุปกรณ์ไหม ก็พอมีบ้าง มันจะเกินช่วงนี้ช่วงเที่ยงกับช่วงบ่ายแค่นิดเดียวเองเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปซื้ออุปกรณ์ให้มันสิ้นเปลืองนะฮะ
ครับ
นี่คือกระบวนการที่แสวงหาพลังงานซึ่งเป็นพลังงานที่ ไม่ต้องไปซื้อหานะครับนั่นก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ไม่ต้องแย่งชิงพลังงานตรงนี้กันนะครับเพียงแค่มีแผงโซล่าเซลล์รับแสงอาทิตย์ลงมาสู่เครื่องมาสู่แบตเตอรี่ก็สามารถมาใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็สามารถดำรงชีวิตได้ทั่วไปแบตเตอรี่ที่ชาร์จจากพลังงานแสงอาทิตย์มาเนี่ยฮะแล้วก็ยกเฉพาะแบตมายังไม่ได้พ่วงอะไรนะฮะเอามาแล้วก็ลองดูนะฮะผมจับ ขั้วบวกขั้วลบถูกต้องแล้วก็เปิดใช้งานได้ฮะเย็นสบายปกตินะฮะ ถือว่ามีไฟที่มามีประจุเรียบร้อยแล้วนะครับมีหลอดไฟให้ดูด้วยใช่ไหมฮะคุณประยงเชิญเลยฮะ พ่วงกันไปเลยนะฮะหลอดไฟติดนะฮะ เหลือเฟือเลยนะฮะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ตาม กระต๊อบนาที่ไฟฟ้าไปไม่ถึงหรือว่าไปใช้เฉพาะกิจอย่างนี้นะมีแบตเตอรี่แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์แผงเดียวก็อยู่ได้ทั้งคืนเลยนะฮะ แค่แสงสว่างเฉย
เดี๋ยวจะลองหลอดใหม่ล่าสุด3 วัตต์เนาะ
มีหลอดใหม่อีกนะฮะ
ไม่ต้องถอดไม่ถอด แบบอาจจะสว่างน้อยกว่ากินไฟน้อยกว่า
หลอดใหม่ นี่นะฮะ กินไฟน้อยกว่า LED ใช่ไหมฮะ
ใช่ LED
ครับนี่ใช้เป็นสปอตไลท์ของการถ่ายกล้องถ่ายวีดีโอก็ได้นะฮะหน้าตาดูดีขึ้นเยอะเลยนะฮะ
รอกว่าเก่าไหมฮะ ทีนี้
ราคาแพงไหมฮะคุณธงชัยพวกหลอด LED รุ่นใหม่เนี่ยตอนนี้เป็นเมื่อเทียบกับหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่เราใช้ทั่วๆไป
ไม่แพงครับไม่แพง พวกนี้ไม่แพง
ยังสูงกว่าไหม
ไม่แพงหรอกครับ
ฮะ
เพราะว่า เดี๋ยวก็เอามาแบ่งๆกันใช้อ่ะ มันเราไม่ได้ทำขายเป็นเชิงพาณิชย์อะไรที่ใครอยากได้มาแบ่งกันใช้
แสดงว่าวันนี้จะแบ่งให้ท่านผู้มีเกียรติจากกรุงเทพจากสุพรรณด้วยเลยใช่ไหมฮะ
อย่างพัดลมตัวนี้ก็คือ ล่าสุดเลยครับ โดยที่ว่าไม่ต้องผ่านอะไรเลยใช้ตรงกับแบตเตอรี่ได้เลยครับตั้งพื้นดูว่า ความเย็นกระแสลมเท่าไหร่ ทีนี้ว่าถ้าพื้นฐานพัดลมบ้านเนี่ยเราต้องผ่านอินเวอร์เตอร์ตัวนี้มาแปลงไฟให้เป็น220มาใช้แต่ตอนนี้พัดลมตัวนี้ไม่ต้องแล้วใช้12โวลต์ตรงๆเลย
อันนี้มาจากโรงงานผู้ผลิตเขา
ครับผม
นะที่เขา ออกแบบมาให้รับไฟได้หลายขนาด
คือเราก็ระบุให้เขาให้เขาทำมาให้
นะฮะ ก็ทำให้สะดวกกับคนที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ต้องมีอะไรก็ได้อะไรตัว regulator หรือฮะหรือตัวอะไรฮะที่
อินเวอร์เตอร์
อินเวอร์เตอร์
ฮะ
ฮะไม่ต้องมีตัวนี้เลยก็ได้ยิงเข้ามาได้เลยแล้วก็ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่รับไฟ12 โวลต์ได้เลยทันที
ตัวนี้กินกี่แอมป์ครับคุณประยง
ประมาณแอมป์
ประมาณ1แอมป์ใช่ไหม
15 วัตต์
15 วัตต์1แอมป์ แบตเตอรี่ลูกหนึ่งกับแผงเนี้ย20 วัตต์พอไหม ยกให้ดูหน่อยครับ
นี่คือแผงโซล่าเซลล์นะคุณผู้ชมแผงโซล่าเซลล์มาตรฐานที่คุณธงชัยใช้ตลอดนี่คือขนาดนี้เลยนะฮะขนาดนี้เลยถ้าบนหลังคานี่ก็36แผง36แผงหลังคาเมื่อสักครู่นี้ฮะ ครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือการศึกษาดูงานของท่านผู้สนใจจากสุพรรณบุรีแล้วก็จากกรุงเทพที่ได้เดินทางมาศึกษาดูงานในเรื่องของการประหยัดพลังงานโดยใช้เชื้อเพลิงจากแสงอาทิตย์ครับขอบคุณทุกท่านครับที่ได้ให้ความสนใจกับอู่ใหญ่ยนต์ขอบคุณคุณธงชัยอู่ใหญ่ยนต์นะฮะแล้วก็คุณเปรี้ยวนะฮะที่มาเป็นวิทยากรวันนี้นะฮะวันนี้เราหมดเวลาเท่านี้ลาไปก่อนครับเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ